พี่น้องกินขนมจีนนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องนี่ผักพี่น้องผักสดๆเนาะ ก็มีน้ำยาขนมจีนพี่น้อง นี่น้ำยาขนมจีนแล้วก็มีขนมจีนพี่น้องมาพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้มาเด้อ มีพริกกะปินำพี่น้องนี่นะ นี่พริกกะปิพี่น้องแซ่บๆเด้อ โอเคพี่น้องมากินกันเลยแซ่บๆนำกัน สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องกอบกานต์ Channel พากินพาเที่ยวพี่น้องวันนี้กินขนมจีนแซ่บๆกันพี่น้องมันเต็มถาดพี่น้องน้ำยาป่าบ่
น้ำยาปลาทู
น้ำยาปลาทูพี่น้องแซ่บๆกันเด้อพี่น้อง เชฟแมวเป็นคนเฮ็ดพี่น้อง เราจะเทราดลงเลยแล้วพี่น้อง ไปตักก็เอาจองตัก
หลายเป็นคนเจาะอะไร
หลายแน่นอนพี่น้อง เราจะตักลงพี่น้อง นี่พริกกะปิพี่น้องมีพริกกะปินะแซ่บๆกันเด้อพี่น้อง เด้อพี่น้องจะตักลงมา นี่ละน้ำจิ้มพี่น้อง ก็มีตีนไก่มีลูกชิ้นพี่น้องน้ำยาทำกันเลยเนาะมีปลาทูเนาะน้ำยาปลาทู ก็มีตีนไก่นะพี่น้องนะแซ่บๆกันเด้อพี่น้องมาพี่น้องอาหารเที่ยงพี่น้องวันนี้ วันหยุดพี่น้องวันนี้กินอาหารเที่ยงกันแซ่บๆเด้อ
เช้าอาหารเที่ยง
อาหารเช้า <laughs> หาก็ตื่นนอนกินข้าวเที่ยงพอดีพี่น้อง น้ำยาเข้มข้นดีพี่น้องแซ่บๆกันพี่น้องมาพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเฮากับทางต่างประเทศน้ำแซ่บๆกันเด้อพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาแซ่บๆพี่น้องมันน้ำยาปลาทูพี่น้อง มีตีนไก่ใหญ่ๆพี่น้องพุ่นนะ นะแซ่บๆกันพี่น้องมาเด้อมาเด้อผมถาดเต็มถาดบางใหญ่นะพี่น้อง เติมน้ำยาหลายๆ ว้าแซ่บๆพี่น้องพุ่นนะน้ำยาเต็ม ถ้วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้องพุ่นนะ น้ำยาปลาทูน้ำยาปลาทูแซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่บๆกันเด้อ นะพี่น้อง น้ำยามันก็มีผักพี่น้องเต็มถาดผัก แซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องกินคนเดียววันนี้ท่านคุณนายแม่เพิ่นกินลูกแจ มาเด้อพี่น้องเอาตัวนี้ใหญ่ๆนี่แหละ เอาซอสใหญ่นี่บ่พี่น้องมันตักเหลาเขาโลด ว้าดูพี่น้องเต็มถาดใหญ่ๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่บๆกันเด้อ พุ่นนะ มีผักสดๆพี่น้องใส่เลย พุ่นนะน้ำยามันเต็มที่เลยพี่น้องวันนี้ มาแซ่บๆกันพี่น้อง ป้องปายมาสุขุสุคน <coughs> พี่น้องทางบ้านเฮานำเด้อพี่น้องแซ่บๆเลยขนมจีนน้ำยาพี่น้องวันนี้ข้าวปุ้นข้าวปุ้นบ้านเฮาพี่น้อง ข้าวปุ้นอะไรในบ้านเฮาแซ่บๆเนาะ มันบังข่อยพี่น้องบ่เห็นตอนนี้ข่อยเอาลงเนาะ นี่พี่น้องแซ่บๆเด้อ ไก่โพดบ่พี่น้องบ่เห็นบ่ได้เนาะอ่ะโอเคเอาเข้าใกล้ๆ เสียงรถสิหลายนะจังหน่อยพี่น้องวันหยุดมื้อนี้วันหยุดคือเสียงรถหลายแท้ มาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บๆกันเด้อ เบิกซีมกันคำแรก แซ่บๆพี่น้องผักหลายๆ คำใหญ่ๆเบิ่งพี่น้องจากบ้าน พุ่นน่ะ พริกกะปิมาดูพี่น้องจากบ้าน <coughs> คักๆพี่น้อง เข้ากันคักปานหยัง คำใหญ่ๆพี่น้อง มีถั่วงอกพี่น้อง งอกแล้วก็แซ่บก็มีกะหล่ำ ผักหลายอย่างพี่น้องมานี่ <coughs> มี ผักอีตู่ ไทยเอิ้นผักหยังผักสะระแหน่บ่แม่นใบแมงลักเนาะใบแมงลักไทยเอิ้น โดดกระลายพี่น้อง ไข่ก็มี เอาไม่ไข่วางแล้ว
ไม่เอาเลย ขนมจีนกับไข่แซ่บ
ไข่พี่น้อง ไข่เป็ด ไข่เป็ดมันไงพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ข้าวเช้าเลยพี่น้อง ข้าวเช้าแต่กินตอนเที่ยงพี่น้อง เสียงรถสิลายในจังหน่อยพี่น้องวันหยุด พักก่อน <coughs> ยายังหลายพี่น้องว่ะ มา เติมจังหน่อย น้ำมันบกปะพี่น้อง ตีนไก่พี่น้องมา แซ่บๆพี่น้อง กำลังหิวข้าวพอดีพี่น้องแซ่บๆกันเด้อมาเด้อมาเด้อบ่ได้กินข้าวที่กินข้าวพี่น้องกินข้าวปุ้นมาเลย กินข้าวแทนข้าวคือกันพี่น้องนี่กันนะ ข้าวไม่ใหญ่พี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้องบ๊ายบาย สบายดี